มองอย่างเดียว
เดี๋ยวเราเข้ามาดูสวนกาแฟโอ้ ติดแล้วนี่ บ่ค่อยได้ตัดแต่งกิ่งมันบ่คะ
อันนี้มันเป็นในไออาราบิก้าเด้อจ้ะ
เขาบ่ค่อยได้ตัดแต่งมันบ่
อันนี้อาราบิก้าตัดอยู่ค่ะมันที่ได้ยังซี่ล่ะอาราบิก้าบ่คือโรบัสต้า
แต่ก็ต้องตัดบ้างเนาะ
ค่ะ
ต้องให้มันเหลือสักบ่เกินห้าเนาะ
ค่ะ
มันเหลือหลายโพด
นี่ล่ะอันนี่ล่ะมันตัดบ่ไหวหัวหน้ามันหลายๆแม่นแม่น
อันนี้ก็ยังเหลือ อันนี้ก็ยังหาก็ยังเกินห้า ต้องให้เหลือสักห้าสิพอดีค่ะ
ค่ะ
ตรง
เป็นร้อยๆแต่ละกออันนี้ตัดบ่ไหว
แต่รู้สึกว่าปลูกกาแฟทีอยู่นะคะ เราปลูกอยู่ในอันอยู่ใน
3 คูณ 3เนาะ
หินเฮ็ดยากบ่มัน เฮาบ่ได้รดน้ำเลยเนาะบ่ได้รดน้ำเลยปลูกตั้งแต่ปี
บ่ค่ะ 5 ปี
2554 เดือนตุลาตอนนี้ก็ไปกี่ปีแล้วนี่5
ค่ะ
4 6 4 10 ปี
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 10 ปีผลผลิตปีละประมาณเท่าใดคะปีที่ได้สูงสุดนะคะ
แฮ่งตัดแฮ่งแตกเด้อค่ะ สูงสุดนั่นได้เชอรี่มัน20 ตันนะคะ
20 ตัน
อยู่ปี58ค่ะ
58แล้วก็ได้สาร
ค่ะ จากนั้นมาก็ ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อมันเป็นน้ำหยังคะที่ว่ามันลด
ต้นมันแก่เขาบ่ได้แต่ง
อ๋อเฮาบ่ได้ตัดแต่งเฮาบ่ค่อยได้ดูได้ใส่ปุ๋ยบ่คะ
ค่ะแต่ง บ่มีปุ๋ยค่ะบ่มี
ธรรมชาติไปเลยอ๋อแล้วสารเคมีโรคแมลงนี่ดูแลจั่งใด
ค่ะค่ะ มันต้อง บ่มีค่ะบ่มีบ่ได้มีสารเคมีบ่ได้มีแมลงค่ะ
บ่ได้เฮ็ดอิหยังเฮาอ๋อปลูกแบบ
ปล่อย
อินทรีย์ก็ว่าได้ตัวนี้
ปลูกใส่ดินไว้
อ๋อปลูกแบบอินทรีย์โอ้ยอันนี้ดกมากเลยนะคะนี่
ค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
บอกกาแฟอยู่ดีๆก็มาพี่แล้วได้บัดนี้
กินคาต้นอีก3 ปีก็บ่อยากอีกเด้อ
เอา มันส้มแห้งสิคะ
ส้ม
อุ้ยทำไมดกขนาดนั้นล่ะต้นนั้นน่ะ
กินได้เลย
ไปบอกไฟปลาน่ะค่อยแซ่บ
ค่ะ
นี่หวานนะคะหวาน
หวานไหม
อันนี้ไอ้
พันธุ์หยังคะนี่
อิหยังก็ล็อกบี้
แต่เหมือนลูกรักบี้เลย
ล็อกบี้จ้ะ
อร่อยเนี่ยค่ะ
ถ้ามันเหลืองก็นี่มันก็จะหวานนะจ๊ะ
หวานใช่ไหมแต่สีสวยมากค่ะเนี่ย
ชิมได้เลยจ้ะ
และสีสวยสวย
ค่ะยังไม่แก่เต็มที่
สีสวยสวย
ต้องให้มันเหลืองอ่ะแต่มันยังมีหวานอันนี้มันยังไม่เปรี้ยวอยู่ อันนี้เป็นหมากไฟแท้เด้อจ้ะหมากไฟ พื้นบ้านเฮาเนี่ย
ดกขนาดเลยค่ะเนี่ย
อันนี้เปรี้ยว
ดก ดกมาก
นี่จ้ะ
ที่ว่าได้20 ตันเราก็ได้สารมาจากตันค่ะปีนั้น
3 ต่อ 1นะคะ
อ๋อได้มา
เชอรี่3 สารกาแฟ 1
ก็ปีนั้นก็แสดงว่าปีนั้นได้มา
ได้หลาย เกือบ
6-7 ตัน
จ้ะหกหกหกอยู่ว่า6 ตันค่ะเพราะว่าของเขามัน
เชอรี่3 ตันต่อกาแฟ1 ตัน
เอาว่ามันเปรี้ยวมันก็หวานอยู่เด้ค่ะ
มันสุกมันเริ่มสุกแล้ว
แล้ว เฮาดูแลนี่ผู้ใดเฮ็ดซอยคะคือแบบ
สองตายายนี่แหละจ้ะ
มันตั้ง80 ไร่นะคะ
แม่นนี่แหละค่ะมันได้ปล่อยถิ่มเพราะว่ามันตัดแต่งกิ่งบ่ไหวค่ะ
โอ้ แล้วก็ยามเก็บอีกนะคะเฮ็ดจั่งใด
ยามเก็บ มีแรงงานจ้างอยู่ค่ะจ้างเป็นกิโลค่ะกิโลละ3
ได้จ้างบ่ อ๋อจ้างเพิ่นจั่งใดคะ
บาท
กิโลละ3 บาทอืม
ค่ะถ้ามันน้อยบ่สามารถเป็นกิโลก็จ้างเป็นรายวันก็เป็นค่าแรงทั่วไปนี่แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ
มัน
ปุ๋ยเราก็
บ่ได้ทุน
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
มันบ่มีปุ๋ยใส่ค่ะ
สารเคมีบ่ได้ใส่แล้วก็ดูแลแบบธรรมชาติ
จ้ะก็ต้อง
น้ำก็บ่ได้รดเนาะปล่อยธรรมชาติเลยแล้วก็
บ่ค่ะ แม่น
หญ้านี่เด้ค่ะหญ้าก็คือ
หญ้าก็ตัดค่ะพ่อบ้านเลาก็ตัดเอาตัดแหน่บ่ตัดแหน่จั่งซี้ล่ะค่ะเดี๋ยวนี้
จะตัด อ๋อ ที่ได้ลงทุนก็มีแค่ตัดหญ้านี่แม่นบ่คะกับตัดแต่งกิ่งก็คือเฮ็ดเอาเองอืม
แม่น ก็กับ ค่ะ แม่นแล้วก็จ้างแรงงานมาเก็บซอยนี่ล่ะค่ะช่วง
กับเก็บจ้างแรงงานมาเก็บ
แม่น
อืมถือว่าได้หน่อยบ่หลายก็ถือต้นทุนถือว่าต้นทุนน้อยอยู่แม่นบ่คะ
ค่ะเพราะว่าเราบ่ได้แม่นเราบ่ได้ลงทุน
ปีหนึ่ง สมมุติว่าที่ผ่านมาลงทุนไปประมาณสิตกไปเท่าใดคะก็กดว่า
ประมาณจัก
ค่าเฉลี่ย
30,000
30,000ต่อปีค่าลงทุนเนาะที่สิเป็นค่าแรงค่าโน่นนี่นั่นเก็บตัดหญ้าน้ำมัน
ค่ะ ค่ะลงทุน ค่าแรงค่าจ้างคนเก็บค่ะแม่นๆ ค่ะ
ค่าขัวค่าไฟจั่งซี้เนาะ
ค่ะแม่น
ประมาณ30,000 ทั้ง 80 ไร่นี่เนาะ
ค่ะแม่น จ้ะ
แล้วก็สิได้ รายได้กลับมาประมาณเท่าใดคะ
เพราะว่าเราเอามาแปรรูปเนาะเราบ่ได้ขายเป็นสารก็สิประมาณตกเฉลี่ยประมาณว่า
ค่ะ
แสนกว่าบาทเนี่ยค่ะ
แสนกว่าบาทอ๋อก็พอ
ค่ะ 120,000 150,000อยู่หว่างนี้แล้วแต่แต่ละปีค่ะ
อ๋อ อืมๆก็พออยู่ได้เนาะก็
ค่ะพออยู่ได้
โอเคเนาะถือว่ารายถ้าแม่นเฮ็ดเอง
ค่ะ ค่ะ
แบบตลอดจั่งซี้ก็ถือว่าขายได้ราคาดีลูกค้าเราอยู่ไสคะบัดนี้
ค่ะ ลูกค้าก็ มีประจำแหน่อยู่ทั่วไปอะค่ะทั่ว
ขายทางแบบจั่งใดคะวิธีการขาย
จ้ะ ขายทั้งออนไลน์ทั้งพวกเฟซพวกหยังอย่างเงี้ย
ออนไลน์เนาะเป็นชื่อเฟซบุ๊กอิหยังคะ
เป็นชื่อเป็นขวัญชีวากาแฟนี่ล่ะ
ขวัญชีวากาแฟที่ขายเป็นในเฟซบุ๊กเนาะ
ค่ะจะเป็นของอีกอันหนึ่งก็เป็นเฟซส่วนตัวก็เป็นอนงค์
อืม
พลนิกรนี่ล่ะจ้ะ
อ๋ออนงค์ พลนิกรแล้วก็เฮ็ดสองอันเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นเพจนำอืม
ค่ะ ค่ะเพราะว่า ค่ะอุตสาหกรรมเพิ่นมาเฮ็ดให้เป็นขวัญชีวานั่นล่ะแต่ว่าเราเฮ็ดบ่เป็น <chuckles> บ่ค่อยได้เข้าตัวนั้น
อ๋อส่วนมากขายค่ะ
แต่ว่าสิขายทาง LINE ค่ะเพราะว่าสื่อสารการสื่อสารของเรานี่ถ้าเป็น
อ๋อ สะดวกดีกว่า
ทาง LINE มันจะสะดวกกว่ากัน
LINE นี่ใช้ชื่ออิหยังคะ
ชื่อของอนงค์ พลนิกรนี่ล่ะค่ะค่ะเป็นเบอร์ส่วนตัวนั่นล่ะจ้ะค่ะ
อ๋อใช้ เบอร์ส่วนตัวที่ใช้แล้วถ้า add ไปก็ขึ้นเลยอ๋อผู้ใดสนใจก็ส่วนมากคนสิซื้อมาทาง
ถ้า add ไปก็จ้ะค่ะ ค่ะ
LINE แม่นบ่คะ
ค่ะเพราะว่าเราก็
ปีหนึ่งเราส่งไป คันหลายขนาดใดคะ
อืม
ลูกค้าเราสิอยู่ประมาณใดแหน่แบบว่า
ลูกค้ามันอยู่ทั่วไปค่ะบ่ได้เสมอว่าต้องเป๊ะๆๆจั่งซี้บางทีก็มีลูกค้านำพวกบริษัทพวกออฟฟิศพวกหยังก็มาสั่งเทื่อละ 10โล20 โลแต่ในแต่ละเดือนเนี่ยค่ะเพราะว่าเอาไปเข้าสำนักงานเพิ่นจ้ะ
อืมๆๆอ๋อ อืม อยู่ในชัยภูมิบ่คะขอนแก่นชัยภูมิอ๋อ
อยู่ขอนแก่นชัยภูมิแล้วก็อยู่ทั่วไปน่ะจ้ะ
อืม
ส่วนมากก็กรุงเทพก็มี
ลูกค้าประจำที่เป็นรายใหญ่ๆน่ะอยู่ไสคะมีบ่
ค่ะ อาประจำ
ที่ว่าเพิ่นเอาซุปีแล้วก็เอาเยอะจั่งซี้
อาจจะอยู่ขอนแก่นค่ะ
อยู่ขอนแก่นเป็นร้านกาแฟบ่คะ
ค่ะ บ่ค่ะเป็น เป็นสำนักงานค่ะ
อ๋ออยู่ใดคะพอสิบอกได้บ่
เป็นของ น่าจะเป็น TOT ติ จำบ่ได้
อ๋อ
เลามีลูกค้าแบบ
COT อ๋อเราอาจสิมีลูกค้าเอาไปกระจายต่ออืมๆๆ
อือบ่ใช่ๆ บ่แม่นว่าเอาเข้าไปในนั้นหมดเลยดอกจ้ะ
อื มๆๆเราอาจสิมีลูกค้าอีกเนาะเราสั่งของเราไป
ค่ะ
เพิ่น
อืม
ๆแม่นค่ะ
สั่งในนามแบรนด์บ่คะหรือว่าสั่งถุงถ้วย
บ่ค่ะสั่ง
สั่งไปแล้วเพิ่นไปเฮ็ดของเพิ่นเอง
บ่ ๆ ไอ้ที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วน่ะจ้ะ
คั่วคั่วเรียบร้อยแล้ว
คั่วแล้วก็บรรจุถุงไปเลยบ่ต้องมาแพ็ก
อ๋อ อ๋อบรรจุแบบที่ขายเป็นถุงๆแบบนั้นนะ
จั่งซี้แหมค่ะ บ่ค่ะ เอาถุง
ถุงใหญ่
ใหญ่เลยค่ะ ถุงใหญ่เลยบ่ต้องมาตีแบรนด์บ่ต้องมาหยัง
อ๋อ เพราะว่าเราสั่งทีละเป็นเยอะแม่นบ่คะประมาณจักโลคะที่เราสั่งสูงสุด
แม่นแม่นค่ะ 20 โลจ้ะ
20โลอ๋อ
จ้ะจั่งน้องๆที่เขาเฮ็ดงานอยู่ อยู่ภาคใต้ภูเก็ตพวกหมู่นี้เนาะ เขาก็สิสั่งเทื่อละ20โล30โลจั่งซี้ค่ะ
อื
เพราะว่าเขาเอาไป
มๆๆ
อันนั้นเอาไปเฮ็ดกาแฟร้านของเขาเปิดร้านของเขา
อืม ที่เราเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ในการผลิตกาแฟนี่เราคิดว่าตอนนี้เราไปถึงเป้าหมายเราหรือยังคะ
มันตั้งเป้าบ่ได้แหมค่ะ เพราะว่ามันไปเรื่อยเรื่อยเนาะ เพราะว่า
อืม
กาแฟเรามันบ่ได้ ขึ้นบูมแบบนั้น เพราะว่าหนึ่งแรงงานเราก็ แล้วก็ ภาวะไอ้ความอันเนี้ย สภาพดินฟ้าอากาศเราเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวฝนแหมค่ะ มันบ่ได้สม่ำเสมอ
อืมๆอืม
ปีได้เรา สมมุติว่าเราได้ สมมุติว่าได้2ตันนี่ค่ะ เราสิเก็บไว้ตันหนึ่ง อีกตันหนึ่งเราก็เอา
ออกไปขายเป็นสารอืม
ขายบริษัทไปค่ะอันนี้คือสารค่ะ
อืมๆ
ประมาณนี้
ที่เหลือเราก็เก็บไว้คั่ว
ค่ะ
อ๋อสมมุติว่าเราได้มาสัดส่วนกาแฟที่เราต้องเอาไว้คั่วทุกปีประมาณจักตันคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ คือบ่ต่ำกว่า500โลอะค่ะ
อ๋อ 500โลสำหรับให้ลูกค้าประจำที่เขาจะต้องมาสั่งเราอยู่แล้ว
ค่ะ แม่นค่ะแม่น ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือเราก็เป็นขายเป็นสารอ๋อโอเคอืม
ค่ะค่ะ เป็นเงินก้อนกลับมาที่เราเอาค่าใช้จ่ายเป็น
อื มๆๆๆหมายถึงอันที่ถามเมื่อกี้ว่า
จ้างแรงงาน
จั่งที่เราที่เริ่มคิดสิปลูกกาแฟน่ะค่ะแล้วเรามาถึงตรงจุดเนี้ยเราพอใจหรือยัง
มันพออยู่ได้อะค่ะ
แต่ว่าเราคิดว่าเราสิไปกว่านี้บ่หรือเรามองแบบใดเราคิดว่า
มันก็พออยู่ได้ ถ้าว่าไปกว่านี้นี่คือมันต้องใช้แรงงานเนาะค่ะมาพัฒนาหลายๆหลายๆอย่างให้มันได้ทันความต้องการของลูกค้าไหมค่ะ
อืม อืมอืม อืม
แต่อันนี้เราขาดแรงงานค่ะ
อืม
ขาดแรงงาน บางทีเพิ่นสั่งมา หลายๆเราก็ บ่ให้ทันความต้องการของเพิ่นบ่ได้ไหมค่ะ
อืมแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าให้คะแนนเจ้าของพอใจระดับใดคะ
เพราะว่าแรงงานเรามัน ก็ พอได้อยู่ค่ะ
พอใจแล้ว <laughs> เอาแค่นี้ล่ะพออยู่ได้อ๋อ
พออยู่ได้ค่ะ พออยู่ได้เพราะว่าอยู่แค่สอง
คือแบบบ่ได้หวังว่าสิต้องไปอิหยังอันนี้ก็โอเคแล้วหมายถึงว่า
ค่ะ ก็อยู่ได้
เออ
ติดต่อ
อืม
มีลูกสาวค่ะ
มี
ลูกสาวแต่เขาก็เฮ็ดงานอยู่คือกัน
อ๋อ อืมๆ
ก็โดนๆไอ้พวกไอ้แบรนด์พวกไอ้นี่ไหมค่ะ พวกแบรนด์พวกอิหยังเขาก็เป็นลูกสาวแหละ ที่เป็นผู้มาเฮ็ด
เออ อันที่ว่าเฮ็ดขายเฮ็ดเป็นขวัญชีวานี่แม่นบ่คะอ๋ออืมๆๆ
อันนี้ค่ะ อาค่ะๆๆเป็นแบรนด์เป็นโลโกอันนั้นค่ะพวกสั่งแพ็กเกจโน่นนี่นั่น
เป็นโลโกอืมๆ
อันนั้นเป็นลูกสาวเป็นคน
อื มๆๆๆ
สั่งมาให้ ผู้แม่ก็เป็นคน
อืม
บรรจุเป็นคนแปรรูปจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม ก็ ถือว่าเราก็พอใจที่เฮ็ดไปเรื่อยๆเอาเท่าที่เฮ็ดได้แม่นบ่คะแต่ว่าก็
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ คิดว่าถ้าเราเฮ็ดหลายมันน่าจะลงทุนหลายแหมหัวหน้าก็เลย
ก็เลยค่อยๆเฮ็ดดีกว่าเอาตามกำลังเนาะอ๋อก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นเพราะว่ามันจะมีผลไม้อื่นๆเสริมมาอย่าง
มีหยังอีกคะนี่นอกจากกาแฟอ๋อ
มีทุเรียนมีสะตอมีผลไม้ตามฤดูกาลจั่งซี้นะค่ะเราก็จะแปรรูปเสริมกันไป
อ๋อ ลำไยทุเรียนสตอมะไฟมีหลายอย่างแต่ว่ามาในสวนนี่ก็รู้สึกหลากหลายแล้วก็บรรยากาศดีแรงค่ะ
ค่ะค่ะ ก็จะมี <chuckles>
เคยมีคนมาเบิ่งงานปีหนึ่งที่หลายๆนะหลายปานใดคะ
หลายๆมีของรัตนภาจากขอนแก่นนั่น
อืม
นักศึกษามาประมาณ200กว่าคนเนี่ยจ้ะ
อ๋อ หมายถึงว่าในรอบปีอะค่ะมีเยอะบ่ประมาณเยอะบ่ถ้าช่วงที่บ่มีโควิดอะค่ะ
ในรอบปี เฉลี่ยก็สิประมาณเดือนละ1กลุ่มประมาณนี้แหละค่ะ
หนึ่งกลุ่มกลุ่มละประมาณกี่คนคะ
5 ถึง 10 คนนี่แหละค่ะบ่หลาย
5 ถึง 10 คนยังไงก็มีอยู่แล้วถ้าไม่โควิดเนาะโน่นนี่นั่นคนก็เข้ามาอืมแต่คนก็น่าจะรู้จักเยอะอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะจ้ะแต่ลูก ค่ะลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆมา
อืม
ส่วนมากก็มาจิบกาแฟบรรยากาศ
แต่สวย แต่สวยมันมีจุดชมวิวของสวนอยู่แม่นบ่คะ
ค่ะมีค่ะ
ต้องขึ้นไปข้างบนแม่นบ่อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนเนาะ โอเค